พวงมาลัยสั่น ช่างเช็คให้หน่อย
ครับอาการที่ลูกค้าแจ้งว่าพวงมาลัยสั่นนะฮะเราตรวจสอบแล้วพบว่าล้อเนี่ยมันไม่มีล้อไม่สมดุลนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องทำการถ่วงล้อใหม่นะครับ ครั้งนะครับที่มีการเข้าศูนย์บริการของเราจะมีการขันด้วยประแจปอนตามคู่มือการซ่อมทุกครั้งนะครับ
แล้วทำไมเราต้องขันประแจปอนตามค่ามาตรฐานล่ะ
การขันน็อตต้องมีความตึงที่พอดี การขันแน่นเกินไปอาจทำให้น็อตยืด และการขันไม่แน่นก็อาจทำให้ล้อหลุด อย่าปล่อยให้มีปัญหาแบบนี้เลยครับ ถ้าเราทำก็ต้องทำให้มีมาตรฐาน ถ้าให้มีมาตรฐานก็ต้องให้วางใจได้ ถ้าวางใจได้ก็ต้องอีซูซุครับ
ศูนย์บริการอีซูซุวางใจได้ จึงกงเฮงอีซูซุสาขาแก่งคอย นัดหมายโทรเลย